หน้าโง่แบบแกเนี่ย กินอาหารหมาแบบนี้ก็ดีแล้ว นี่ที่รัก เมื่อไหร่คุณจะเลิกกับนางเบลสักทีเนี่ยฉันน่ะทนไม่ไหวแล้วนะ
ที่รักครับ รอหน่อยนะครับ ผมสัญญา
ค่ะ เบลพอดีว่าปกคอเสื้อขนุนไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะฉันก็เลยช่วยจัดระเบียบให้
ขอบคุณแกมากนะแบม แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลย อ้าว คุณนิก มาพอดีเลยทานข้าวด้วยกันสิคะ
สวัสดีครับคุณเบล คุณขนุนคุณแบม พอดีว่าผมมีเอกสารสำคัญมาให้คุณขนุนเซ็นด่วนนะครับ เออคุณเบลครับ พอดีว่าผมมีเรื่องปรึกษาคุณเบลเรื่องรูปภาพนะครับ
รูปภาพอะไรค่อยคุยทีหลังก็ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยให้คุณเบลเขาทานข้าวก่อนค่ะ
ไม่ได้ครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ด่วนมากจริงๆครับ ยังไงผมขอคุณเบลคุยรายละเอียดกับผมสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกแบม เดี๋ยวฉันกลับมากินนะ อืมได้ค่ะ
เชิญครับ
คุณนิกมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันเหรอคะ
เอ่อคือ ผมอยากวาดรูปเป็นนะครับ ยังไงคุณเบลช่วยสอนผมวาดรูปหน่อยนะครับ
โอ้โห เรื่องแค่นี้เองได้สิคะ
ขอบคุณนะครับคุณเบล เอ่อถ้ายังไง ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เกือบไปแล้ว กล้องวงจรปิดเหรอ
ทำไมวันนี้มาหาผมได้แล้วเนี่ย ก็ผมบอกแล้วไงให้ผมโทรหาก่อนแล้วค่อยมา
ก็วันนี้เบลไม่อยู่บ้านนี่ เราสองคนอยู่ในนี้เนี่ยไม่มีใครเห็นหรอก อีกอย่างนะคุณไม่เคยได้ยินหรือไง ที่ที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ผมซื้อสร้อยคอที่คุณอยากได้มาให้นะ มันเหมาะกับคนสวยๆแบบคุณนะครับ
แหม อย่ามาทำเป็นปากหวานนะ ฉันรู้นะว่าคุณก็ซื้อสร้อยแบบเดียวกันเนี่ย ให้เบลเหมือนกัน
นี่ คุณอย่าพูดไปเรื่อยสิ ตอนนี้เนี่ย คุณต้องให้รางวัลผมแล้วนะ
สามีของฉัน กับเพื่อนที่ฉันรักและไว้ใจมากที่สุด หักหลังฉันเหรอ พวกแกคงคิดว่า ฉันจะร้องไห้เสียใจใช่ไหม คอยดูเถอะ ฉันจะให้ของขวัญที่มีราคาแพงกับพวกแกแน่นอน
เอาเบล นี่ฉันคิดถึงแกมากเลยนะ ฉันก็เลยมาเยี่ยมอ่ะเพื่อนรัก
ที่รักครับ พอดี แบมเข้ามาคุยกับผมเรื่อง จัดงานวันครบรอบแต่งงานของเรานะ
จริงเหรอ ดีจังเลยอะถ้ายังไงต้องขอบคุณแบมมากเลยนะที่ช่วย ที่รักคะ นี่เราสองคนก็แต่งงานกันมาตั้งหลายปีแล้วนะ ฉันคิดว่า ปีหน้าฉันอยากมีลูกให้คุณนะคะ
จริงเหรอครับ ผมดีใจมากเลยนะ
แต่ว่าฉันไม่อยากให้ถึงปีหน้าแล้วอะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีไหม แบม ฉันคิดว่าแกคงไม่อยากอยู่ที่นี่ตอนนี้หรอกนะ
อืม งั้นฉันกลับก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกัน
นี่แค่เริ่มต้น ฉันจะทำให้เธอเจ็บ เจ็บกว่าที่เธอทำกับฉันเป็นพันเท่า
อร่อยไหมครับ
วันนี้เป็นวันของฉันแท้ๆ แต่แกกลับยืนข้างสามีฉันได้อย่างยีแบม
ไม่อร่อย อร่อยใช่ไหม ชอบ ทุกวัน
รหัสโทรศัพท์เหรอ ที่รัก พอดีว่าโทรศัพท์ฉันแบตหมดอ่ะ ฉันขอยืมโทรศัพท์คุณโทรหาแม่หน่อยได้ไหม
เออ ของผมก็เหมือนจะหมดเหมือนกันนะครับ
เท่าหน้าแป๊บเดียวเองนะ
ที่รักครับ ขอบคุณนะครับ ที่คอยอยู่เคียงข้างผมตลอด ผมสัญญาว่าผมจะรักคุณ แล้วก็เป็นสามีที่ดีของคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาเป็นสักขีพยานให้กับพวกเรา ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับงานนะคะ
คุณเบลเรียกผมมา มีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ
ทำไมคุณถึงบอกเรื่องของแบมกับขนุนให้กับฉันหรอ
นี่คุณเบลทราบเหรอครับ ว่าเป็นผม
โทรศัพท์ของขนุนไม่ใช่ใครจะรู้รหัสของเขาได้ง่ายๆ นอกจากคนที่ใกล้ตัวและคนที่เขาไว้ใจมากที่สุด ซึ่งก็คือคุณที่เป็นเลขาส่วนตัวของเขา
เออคือ คุณเบลครับ ผมแค่ไม่อยากเห็นคุณเบลเสียใจนะครับ แต่ผมก็รู้นะครับ ถ้าผมต้องปล่อยให้คุณเบลถูกหลอกแบบนี้ต่อไป มันไม่ถูกต้องครับ คุณเบลเคยช่วยผมไว้ ตอนที่แม่ผมต้องผ่าตัด คุณเบลเอาเงินให้ผมโดยที่คุณเบลไม่ลังเลเลย ผมไม่ลืมนะครับ แล้วถ้าคุณเบลอยากให้ผมช่วยเหลืออะไร คุณเบลบอกมาได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณนิก งั้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณจะเป็นคนสำคัญที่สุดในแผนงานของฉัน
ถ้าคุณเบลอยากให้ผมทำอะไร ผมยินดีครับ
คุณเชนคะ เรื่องการจัดนิทรรศการสัปดาห์หน้าเนี่ย เบลขอรบกวนคุณเชนถอนการลงทุนไปก่อนนะคะ พอดีว่าอยากจะจัดการปัญหาในบริษัทนิดหน่อยอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
เบล ทำไมจู่ๆถึงยกเลิกการลงทุนกับคุณเชนอะไหนคุณบอกว่าจะช่วยลงทุนให้ผมไม่ใช่เหรอ
ใจเย็นก่อนสิคะที่รัก บริษัทของคุณเชนอะมีปัญหาเรื่องภาษี ฉันกลัวว่าถ้าบริษัทของเราร่วมลงทุนไปแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดการเสียชื่อเสียงร่วมด้วยนะคะ
แล้วเราจะหาเงินจากไหน แล้วโครงการล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันหานักลงทุนคนใหม่มาให้คุณเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือคุณโอ จากบริษัทกันและกัน แต่ว่ามีข้อแม้
ว่ามาเลย ขอแค่ได้ทำต่อ
คุณต้องสร้างคุณค่าให้แกลเลอรี่ของคุณมากที่สุด และสัปดาห์หน้า ฉันจะจัดนิทรรศการภาพวาดให้คุณ เพื่อให้คุณเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ หลังจากนั้นชื่อเสียงของคุณก็จะเป็นที่ยอมรับ และบริษัทของเราก็จะสร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาล
เบล นี่คุณพูดจริงใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะเบล ขอบคุณมากเลยนะครับ เบล ผมขอบคุณจริงๆนะ ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยนะเบล ผมดีใจมากเลยอะเบล
แสดงให้ดีล่ะ เพราะเวทีนี้ ฉันจะให้คุณเป็นตัวเอก
ฮัลโหลนิก มาที่ห้องฉันด่วนเลยนะ สัปดาห์หน้าฉันจะจัดนิทรรศการ
ขออนุญาตครับ คุณขนุนครับ ถ้าเราอยากจะจัดงานนี้ให้ใหญ่ให้ปัง ผมว่าเราควรจะหาภาพวาดมูลค่าสูงๆแบบนี้เข้ามาจัดโชว์ในงานด้วยนะครับ เพราะว่าภาพวาดเหล่านี้จะนำพานักลงทุนเข้ามาหาเราอย่างมหาศาลเลยครับ
แต่ว่าภาพวาดพวกนี้มันราคาแพงมากเลยนะนิก
ผมว่ามันก็คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ คุณขนุนลองนึกภาพตามสิครับ ภาพละหนึ่งล้านบาท ธีมงานก็คือหน้ากากปริศนา ถ้าแขกทุกคนที่เข้ามาร่วมงานใส่หน้ากากกันทุกคน ผมว่ามันน่าตื่นเต้นดีนะครับ
เออ ความคิดดี นายนี่ความคิดแม่นยำตลอดเลยนะงั้นเอางี้ จัดนิทรรศการครั้งนี้ ฉันจะให้นายดูแลเรื่องภาพวาดทั้งหมดเลย ส่วนเรื่องเงินเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการเอง เท่าไหร่ก็ว่ามา
ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจผม
ที่รักครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีมีประชุมต่อนะ
คุณเบลครับ แผนของคุณเบลเริ่มจะสำเร็จแล้วนะครับ
แผนของเราเพิ่งจะเริ่มต้นต่างหากล่ะ คุณปอยคะ ต้องขอบคุณคุณปอยมากเลยนะคะ ที่เป็นเกียรติมาร่วมงานของเรา
งานของคุณเบลนี่จัดได้เข้าท่าดีนะครับ ถ้าผมไม่ได้มาเนี่ย ผมคงเสียดายแย่
แกลเลอรี่ของเราจะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนครับ โดยการสนับสนุนจากคุณปอยครับ
ยินดีครับ
เบลมันรู้จักคนใหญ่คนโตแบบนี้ด้วยเหรอ คิดว่าฉันไม่รู้จักเลยไง เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้มันดู คุณปอยคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ฉันแบมนะคะจำได้ไหมคะ
โอ๊ย โอ๊ยกล้าดียังไงมาอ่อยผัวฉันฮะนี่ฉันฉัน
เปล่า
เป็นเมียน้อยผัวฉันใช่ไหมฮะ
ไอ้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
เป็นเมียน้อยใช่ไหมทุกคนคะวันนี้ฉันจะแฉอีนางเมียน้อยเองค่ะ
เดี๋ยวนะคะกะแกนิดเองอย่าทำร้ายฉันนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ น่าจะเข้าใจผิดกันนะคะ นี่แบมเพื่อนสนิทฉันเองอะ
งั้นเหรอ ยังไงก็เหอะ อย่าให้ฉันเห็นนะว่ามาอ่อยผัวฉันอีกกลับบ้าน
ที่รัก ฉันคิดว่าฉันจะอยู่ต้อนรับแขกในงานก่อนอะยังไงคุณช่วยพาแบมไปพักผ่อนก่อนนะ
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาหรอก ไปกันเถอะครับ
คุณนิก เริ่มงานของคุณได้เลย
ครับคุณเบล
เมื่อกี้เนี่ยมันต้องเป็นฝีมือเบลแน่ๆเลยอะ มันจงใจทำให้ฉันขายหน้าต่อหน้าคนอื่นเนี่ยมันแกล้งฉัน
เบลเฮ้ย แบมอย่าพูดเสียงดังสิเดี๋ยวคนอื่นได้ยินหมดอ่ะ
จะให้ฉันใจเย็นๆเหรอเมื่อกี้เนี่ยฉันโดนเมียนักธุรกิจนั้นจิกหัวนะเพียงแค่ฉันเข้าไปทักเฉยๆเนี่ยนะ ฉันเบื่อแล้วนะขนุนเบื่อที่ต้องอยู่หลบๆซ่อนๆเหมือนตัวสำรองแบบนี้อ่ะ เมื่อไหร่คุณจะเลิกกับเบลสักที
คุณฟังผมนะ ผมจะทำทุกอย่างให้มันจบภายในคืนนี้หลังจากเสร็จงาน ผมจะบอกเลิกเบล
คุณแน่ใจเหรอ
แน่ใจสิครับ ผมก็ไม่อยากอยู่กับผู้หญิงแบบนั้นแล้วเหมือนกันนะ คุณต่างหากล่ะ ที่ผมอยากใช้ชีวิตด้วย
ถ้างั้น ฉันก็จะรอนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกลับไปหาเบลอีกอ่ะฉันจะไม่ยอมแน่ๆ
ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมงานของเราในค่ำคืนนี้ และเวลาต่อจากนี้ไป ทุกท่านจะได้รับชมไฮไลท์พิเศษของนิทรรศการของเราในค่ำคืนนี้ครับ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้ามารวมตัวที่หน้าเวทีได้เลยครับได้เลย
ขอโทษนะคะขอโทษค่ะขออยู่นี่ค่ะขอโทษค่ะ
และขอเชิญนักข่าวทุกสำนัก พร้อมทำข่าวได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ผมพูดจริงๆนะ หลังจากจบงานคืนนี้ ผมจะเลิกกับเบลผมจะหย่ากับเบลด้วย คุณเชื่อใจผมนะ
นี่ เป็นชู้กันกลางงานเลยเหรอเนี่ย
ผู้หญิงคนนั้นใครอะครับ ถ่ายเก็บไว้ครับถ่ายเก็บไว้
เบล
ผมขอโทษนะครับเป็นความผิดพลาดของผมเองครับ
นี่ขนุน คุณนอกใจฉันทำไมอะ ฉันทำอะไรผิดเหรอ
เบลคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณฟังผมก่อนนะเบลคือมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอ่ะเออทุกคนครับคือทั้งหมดมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่อย่างที่คนเห็นนะครับ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ คุณกำลังวางแผนที่จะทิ้งฉัน เพื่อจะอยู่กินกับเพื่อนสนิทของฉันงั้นเหรอ
ชู้ของคุณขนุนคือเพื่อนสนิทของคุณเบลเหรอคะเร็วมากเลย
ถ้าไม่ใช่อย่างที่ฉันเห็นแล้วมันคืออะไรล่ะ คุณกับเพื่อนสนิทของฉันกำลังกอดกันจูบกันเนี่ยนะ
นี่เบล ฉันกับขนุนเนี่ยเราสองคนรักกันจริงๆแล้วที่ฉันปิดบังเรื่องนี้จากแกเนี่ยเพราะว่าฉันกลัวแกเจ็บ
แบม เธอก็รู้ดีนี่ว่าฉันกับขนุนเราสองคนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่อ่ะมันเรียกว่าเมียน้อย
ว้ายว้าย
เธอมันไร้ศีลธรรม
ว้าย
นอนกับสามีฉันแล้วยังมีหน้าเรียกว่าฉันเป็นเพื่อนฉันเหรอ
ว้าย
ถ้าขนุนรักเธอจริง ป่านนี้เขาต้องมาช่วยเธอแล้ว เธอลองขอความช่วยเหลือจากเขาดูสิ ดูสิว่าผู้ชายที่บอกว่ารักเธอนักหนาเนี่ยจะมาช่วยเธอหรือเปล่า
ขนุน ช่วยฉันสิ
อย่าคุณขนุน ตอนนี้นักลงทุนอยู่ในงานเรา ถ้าคุณเข้าไปช่วยคุณแบม เราอาจจะถูกถอนการลงทุนได้นะครับ
เห็นไหม ผู้ชายที่บอกว่ารักเธอนักรักเธอหนาไม่เห็นจะมาช่วยเธอเลย เธอมันก็เป็นได้แค่นางเมียน้อยที่คอยจะแย่งผัวชาวบ้าน ไร้ยางอาย
อุ้ยอุ้ยตกอีกแล้ว
เน้นเน้น
ขนุน คุณมีทุกวันนี้ได้เพราะใครหรอ นั่นมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าฉันใช้เส้นสายที่ฉันมี กับมรดกทุกอย่างที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้ฉันเพื่อลงทุนให้คุณงั้นเหรอ คุณมันมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะฉัน แต่ทำไมวันนี้คุณกลับไม่สำนึกในบุญคุณของฉันบ้างเลยอะ
นี่ คุณเบลคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลยเหรอ คุณขนุนคุณเลวมากเลยนะ ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
เบลคือ ผมขอโทษจริงๆนะเบลคือ คุณฟังผมอธิบายก่อนนะผมกับแบมอะ ไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆนะผมไม่ได้จริงจังอะไรกับแบมเลยผมแค่เล่นๆกันแค่นั้นเองอะผมรักคุณคนเดียวนะเบลนะ
นี่ขนุน ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะ คุณยังบอกว่ารักฉัน แล้วคุณบอกว่าคุณกำลังจะเลิกกับมัน หรือว่า คุณ กลัวเสียหน้าถึงยอมปฏิเสธต่อหน้าทุกคนแบบนี้
แบม ใจเย็นก่อนสิเดี๋ยวคือจะพูดอะไรตอนนี้ล่ะมันยังพูดไม่ได้เราคนดูกันเยอะอะผม
ใจเย็นงั้นเหรอ แล้วเรื่องทั้งหมดล่ะ หรือว่าคุณหลอกฉัน ฉันยิงทุกอย่างไปเพื่อคุณเนี่ย แล้วคุณกลับมาบอกว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยแค่เล่นๆเหรอ
แบม เธอเพิ่งรู้เหรอ ว่าเธอมันก็เป็นแค่ของเล่นของสามีฉันอะ ขนุน ผู้ชายที่บอกว่ารักฉันมากมายแต่กลับนอกใจฉัน แล้วนอนกับเพื่อนสนิทของฉันบนเตียงของฉันเองอะ
เบล ผมขอโทษจริงๆนะเบลคุณให้อภัยผมเถอะนะคือ ผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยอ่ะ คุณจะให้ผมทำอะไรผมยอมทำทุกอย่างเลยนะคุณให้อภัยผมเถอะนะ
ทุกอย่างเหรอ งั้นก็เซ็นใบหย่าให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ขนุน คุณจะปล่อยให้ฉันโดนเรื่องทุกอย่างคนเดียวเหรอ
เบล ผมไม่เลิกกับคุณแน่นอนอ่ะผมไม่มีทางเลิกกับคุณหรอกคือ ผมยอมรับผิดไปแล้วอ่ะผมพร้อมแก้ไขนะเบลนะ
เห็นไหมแบม ว่าความรักของเธอเนี่ยมันแข็งแกร่งมากแค่ไหน ยอมทำทุกอย่างได้แม้กระทั่งหักหลังกันเองเพื่อผลประโยชน์ ทุกคนคะทุกคนก็คงจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้มีทุกวันนี้ได้เพราะตัวของเขาเอง แต่เป็นเพราะว่าเขาเหยียบหัวภรรยาของเขาขึ้นมาค่ะ
นิสัยไม่ดีเลยนะคะ
ขนุน ชีวิตที่ฉันสร้างให้คุณขึ้นมาคุณกลับทำลายมันด้วยมือของตัวเอง จำไว้นะ คุณจะไม่มีวันเริ่มต้นใหม่ได้อีกเพราะนี่คือบทลงโทษของคนที่ทรยศในความรักไงล่ะ
นี่นี่เลยค่ะคุณขนุนคุณขนุนคะ คุณคุณแบมเป็นชู้หรือเปล่าคะเนี่ยตอบด้วยค่ะ ตอบเลยค่ะเป็นชู้ใช่ไหมคะทำไมทำแบบนี้
ไม่ใช่ชู้ครับไม่ใช่ชู้ครับไม่ใช่ชู้